นี่ฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่กันหน้างานครับ หน้างานสุดโหด หน้างานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ อยู่ที่พิกัดเขื่อนโอบกครับบ้านกรวดครับผม โอ้พี่น้องครับ นี่ฮะ เมื่อคืนครับเมื่อเย็นฝนตก ทำให้ถนนลื่นถนนน่วมถนนเปียก วันนี้เราจะจอดก็เสียโอกาสนะ วิ่งตั้งแต่เช้า อ่าเจ้าไอ้น้อง หน้างานพวกเราก็ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกเนาะ มีรถขุดมีรถดำอยู่หกคัน แต่ก็ต้องแบ่งกันเข้าครับเพราะว่าวิ่งเส้นเดียว อ่ะ ถ้าได้ออกสองข้างนี่โอ้โห สบายครับผมเดี๋ยวดูช่วงบ่ายครับว่าจะได้ออกทั้งสองข้างหรือเปล่า หรือออกทั้งอ่ะออกเส้นนี้มั่งเส้นนู้นมั่งครับดูกันครับว่ามีที่เทหรือเปล่าครับ ถ้าเทได้เนี่ยถือว่าแจ๋วครับ แต่ยังไม่รู้ว่าเทได้หรือเปล่าครับผมเนาะ ต้องมาดูกันครับ โอ้โหฮะ ทางสุดโหดแล้วครับ ต้องเอารถไถมาทำทางแล้วนี่ป่ะ อาจารย์นุครับ โอ้โหฮะ อาจารย์แบงค์ละคนอะไรไว้ครับนี่ ลึกสุดใจไปเลยครับผม ประมาณ สี่ห้า เมตรครับจากดินเดิมครับผม ว้าวว้าวว้า สุดๆไปเลยครับปีนครับปีนร่องครับปีนร่องปีนร่อง แจ๋ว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  ไม่ต้องห่วงครับเรื่องลั่นไม่มีครับ เรื่องว่าจมเรื่องว่าไม่มีแรงไม่มีครับสำหรับอาจารย์นุ มีแต่จมอย่างเดียวครับที่จะไปไม่ได้ เออดินมันอ่อนครับเนาะ ดินมันบวมน้ำครับ แล้วก็ทางด้านนู้นครับข้างๆเคียงพวกเราครับผมทีมงานธนบุรีครับเสียแสบครับ โอ้โห ทางนู้นก็ โยกรถสิบล้อไปแล้วครับ เหลือทีมหกล้อครับผม หกล้อหล่อๆหกล้อแรงๆครับบ่อนี้นี่สนุกสนานครับผม ทั้งสิบล้อทั้งหกล้อครับบ่อนู้นครับ แต่บ่อเราก็ ไม่แพ้เหมือนกันครับเรื่องของ รถแรงๆรถหล่อๆนี่อาจารย์เลิศครับ สุดจัดครับผม ไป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  โอ้โหฮะ สุดๆไปเลยครับผมหน้างาน มองไม่ออกครับจะรูปร่างออกมายังไงครับเนี่ย ดูระเกะระกะดู อึมครึมไปเลยครับผมพวกเราเนาะ ดูงงๆไปเลยครับว่าจะออกยังไงไปยังไง โอ้โหฮะ ไม่แรงจริงอยู่ยากครับบอนี้ มาดูเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ อาจารย์กล้องครับ กล้อง เฮ้ยไปได้ยัง
ยังครับ
ไม่แน่บายบายถ้าไม่ตกวันนี้พรุ่งนี้ไปได้เนาะ ไม่ถ้าได้เนี่ยสองคันสนุกเลยเนาะ
ขอให้แดดออกไปได้เลย
เออเดี๋ยวออกตัวรถมาซอยกันตุ๊บตับตุ๊บตับวิ่งออกให้มันออกเข้าบ้านหยุดสองวันนี่เราก็ช่วยกันเอาออกเลยไง นี่ก็วิ่งไปเอาได้เหมือนกันเนาะ
ก็ได้อยู่ครับนี่ก็ได้ ก็ไปได้เหมือนกัน
อันนี้วิ่งได้อยู่
อันนี้รถรถเปล่าจะวิ่งได้อยู่ครับตอนนี้
มันน่วม โต๊ะต้องตักทีกล้องนี่ ก็ไปยืนใหม่ก่อน เอานี้ไว้ก่อน ก็มาตักเซาะร่องนี้ก่อน ถ้างั้นน้ำมันไม่ซึมไงนี่กล้องเซาะข้างๆขึ้นรถเลยเซาะข้างๆนี่ เซาะเงี้ยก็ออกใหม่เด้อแล้วก็อย่าให้มันพูนงี้ถ้าพูนงี้ปั๊บน้ำมันก็อยู่ตรงนี้ด้วยไงเด้อ ล่อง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 มากว้างสักสองเมตรมาเลยเรื่อยๆไล่ขึ้นรถมา ไล่ขึ้นมาฝั่งนี้ ไล่ข้างซ้ายข้างขวาเลย โอ้ครับหน้างานสุดจัดเลยครับหน้างานสุดโหดของพวกเราครับ อ่ะ คุยว่าฝนจะไม่ต้องมาอีกสองวันครับ ยังไม่ทันไรครับดูสิครับ มืดมาอีกแล้วครับผม ทางด้านบนเนี่ยมืดมาอีกแล้ว เราทำทางไว้แบบสามประสานครับสี่ประสานสามารถออกได้ทั้งสองทาง แต่ว่า เรื่องของ เรียกว่าธรรมชาติครับเนาะเรื่องของน้ำ เรื่องของฝนครับทำให้พวกเรามีปัญหาครับเอ้าเอ้าเอ้า โอ้โหเนาะ สุดๆไปเลยครับทีมงาน มา แดดก็ยังไม่ออกเลยครับผม อ่ะ ทางนี้อาจารย์เกมครับ จอดรถไว้ก่อน เพราะว่าเราวิ่งได้ทีละสามคันครับว้า สุดจัดครับ เสียเกมครับ เป็นทางรถไถเป็นทางรถขับรถดำครับผม ทำทางช่วยกันครับเนาะ อ่าอ่าอ้าวอ้าวพี่น้องอ้าวพี่น้อง จัดจัดจัดครับเออ ต้องทำทางเรื่อยๆครับ มาครับ อาจารย์นุครับ ว้าว้าว้าลื่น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  โอ้โหฮะเนี่ย งานของเราเนี่ยมองดูยากครับมองดูลำบากมากเลยครับว่าจะเป็นไปยังไงมายังไงจบแบบไหนยัง ยังหาทางจบไหมครับหาท่าจบไม่เจอครับเนาะ โอ้โหฮะตักที่สองครับ นี่ฮะเราหาท่าจบยังลำบากเลยครับ อ่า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  ไปเบียดเขาอาจารย์เกม ตักที่สามครับ โอ้โหเนาะ สุดจัดครับหน้างานนี้ถือว่าโหดสุดๆครับ ไปสี่ตักพอแล้วพี่น้อง โอ้โหสบายสบายครับ การออกตัวครับเพราะว่าออกจากที่สูงไปที่ต่ำครับผม อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนที่ขุดครับให้น้องขุดเป็นร่องก่อนครับเพื่อที่จะได้ อ่า ก็เรียกว่า เวลาน้ำมาจะได้น้ำจะได้ไหลลงด้านข้างครับจะได้มีปัญหาครับเรื่องของการอิ่มตัวของน้ำอิ่มตัวของดินครับผม ให้ขุดเป็นร่องครับ เสาะร่องก่อนครับผม อืมเนาะ สุดไปเลยครับหน้างานของเราครับเรียกว่าโหด อากาศก็ถือว่าแดดไม่ออกครับเนาะดินมันเลยไม่แห้งครับ ดินมันออกแบบนุ่มๆออกแบบชื้นๆตลอด งานก็เลยเหมือนกับว่า วิ่งยังไม่ได้ครับแต่ว่า ถึงกระนั้นเราก็ต้องสู้ครับผม จ้วงครับพี่น้องจ้วงเอาครับโอ้โห เนี่ยผมจะให้เปิดเป็นร่องไปเงี้ยร่องไปเงี้ยร่องไปเงี้ย เพื่อที่จะให้น้ำเนาะเพื่อที่จะให้น้ำมันไม่ตั้งขังในในอ่าเรียกว่าถนนครับเนาะ ขังทางมันก็จะทำให้ดินน่วมครับดินมันบวมครับผม อ้าว เวลาไปเทก็ลำบากครับเพราะว่าเป็นดินสมองครับเนาะไปเทก็จะลงได้ก็จะดันท้ายกันได้ครับ ถือว่ายากจริงๆครับงานนี้ถือว่าทรหดสำหรับพวกเรา ถือว่าหน้างานนี้ไม่ธรรมดาครับเนาะ อ่ะ สู้กันไปครับทีมงาน ทีมงานเราไม่มีคำว่ายอมอยู่แล้วครับผม ไม่มีคำว่าแพ้ ไม่มีคำว่าถอยครับ อืมอืม ทีมงานนี่คือไม่ยอมจริงกันเนาะถือว่ารถจอดแล้วก็ ช่วยกันครับเนาะ อ่าเพราะว่าเจ้าของรถขุดนี่โอ้เจ้าของรถไถนี่มีรถดำมาด้วยครับเนาะต้องได้งานมั่งครับเนาะ ก็เลยต้องจอดแล้วช่วยกันช่วงพักก็ทีมงานก็มาช่วยกันขับ นี่ฮะธรรมดาที่ไหนครับ มามามา มามา มาแล้วครับอาจารย์เลิศครับ จบยากครับได้ผลครับถือว่าจบยากงานลำบาก สุดยอดครับผม โอ้ งานนี้ ถือว่าพวกเราเต็มที่จริงๆครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลย ถ้าถ้ามันแห้งก็วิ่งออกสองข้างได้เลยเนาะ ผมว่ามันน่าจะง่ายขึ้นเลย เพราะมันออกมันมันทำทางได้หมดแล้วไง เมื่อวานหนักไหมตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็น
เช้าไม่เย็นไม่หนักเลยครับ
กำลังพอดี
คิดว่าวันนี้ไม่ได้วิ่งแล้ว
พี่ว่าน่าจะถ้ามันไม่ตกก็น่าจะคืออยู่มั้ง ช่วงบ่ายน่าจะคือวันนี้แหละ
วันนี้คุยกันแล้วถ้าถ้ามันไม่ตกวิ่งดึกๆหน่อยวันนี้
เออช่วยกันหน่อยเด้อ พี่ว่าถ้าออกสองข้างได้มันจะง่ายเลยนะ
แต่มันมันเป็นใน ร่องน้ำฝั่งนั้นมันดินมันมันแห้งไปไม่ได้
ตรงไหน
ไม่ตรงที่มันเป็นร่องน้ำประมาณ
มันยุบ
ครับ
ต้องเอาดินแห้งไปปูไว้
ครับต้องเอาดินแห้ง
ก็ขุดไปปูแล้วก็คือให้เขาซ้อร่องออกอย่างเงี้ยซ้อร่องซ้อร่องนี่พี่พี่ให้ซ้อร่องก่อน ถ้าไว้งี้มันจะบวมน้ำเนี่ยจริงคือเป็นทางก็จริงแต่ว่าข้างๆมันต้อง เอาดินออกไง เนี่ยเขาซ้อร่องออกงี้ก่อนอ้อมเอาดินอ้อมอย่างงี้อ้อมอย่างงี้ให้เหลือทางไว้ให้มันแข็ง โอ้ รถมากี่คันเนี่ย
หกคันทั้งหมดที่มาเมื่อเช้ารถที่
โอ้พี่ชาย โอ้แต่ว่าถ้าได้วิ่ง ขุดสองคันในสนุกเลยเนาะ ปัญหามันก็ไม่สนุกอย่างที่เห็นนะครับปัญหานี้ฮะ
ก็เลยวิ่งคนละสิบคัน
โอ้พี่น้อง
จอด
ทีมงาน ทุกคนก็สู้เต็มที่ครับไม่รู้จะว่ายังไงครับ งานนี้ ถือว่างานโหด เป็นบทเรียนสำหรับพวกเราหรือเป็นเรียกว่าเป็นวิชาเรียน กับหน้างานต่อๆไปครับเราต้องอยู่กับอาชีพนี้ยาวไกล เรื่องแค่นี้แค่เพิ่งเริ่มต้นครับเนาะเพิ่งเริ่มต้น อ่าไม่มีคำว่าจบครับ เรื่องของการขุดลอกห้วยหนองคลองบึงมีตลอดชีวิตมีทั้งชาติครับผม อ่ะ ใครเก่งใครไม่มีความว่าท้อใครไม่ถือลูกท้อคนนั้นอยู่ได้ครับไม่ใช่ลิงพวกเราทีมงานนักขุดทีมงานเสี่ยสุรัตน์ทีมงาน ทุกคนที่มาอยู่ร่วมกันไม่มีคำว่าท้ออยู่แล้ว อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ